สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Carise Channel นะคะ ค่ะ จุฑาพรจันทจินดานะคะ เป็นพยาบาลควบคุมการติดเชื้อนะคะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของแบรนด์ Carise ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์กันในเรื่องของ PM 2.5 กับ Covid19 นะคะ ว่าใครร้ายกว่ากันนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องกันก็วันนี้อย่าลืมนะคะ เรามีของรางวัลมาแจกนะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าของ Carise นะคะ อันนี้ก็มีศิลปินมาวาดให้เรานะคะ อันนี้เป็นโดยเฉพาะเลยสำหรับ Carise โดยเฉพาะนะคะ ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะPM 2.5 กับ Covid19 ข้อแรกคือมันคืออะไรนะคะ ไอตัวแรกเลยก็คือ PM 2.5 PM เนี่ยมันมาจากคำว่า particle เพราะฉะนั้นก็คือตัว particle เองนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนอนุภาคละอองเล็กๆ ที่มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศนะคะ particle อาจจะลอยที่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็น particle นะคะ ส่วนตัวที่เป็น Covid19 นะคะมันจะเป็นตัวไวรัสนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะแตกต่างกันที่ตัวไวรัสเองมันเป็นสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะ แต่ตัว PM 2.5 มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอันนึงก็คือขนาดนะคะ ขนาดที่บอกแล้ว PM 2.5 ขนาดมันก็บอกแล้วนะคะว่าคือ 2.5 ไมครอน ส่วนไวรัสเองนะคะ มันจะอยู่ที่ 0.1 ไมครอน แต่นะคะ ไวรัสเองเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ได้ตัวของมันเองที่ 0.1 ไมครอนนะคะ มันจะอยู่ที่น้ำมูกน้ำลายของเราจะเป็นตัวที่เป็นบ้านมันเหมือนที่บ้านที่มันอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นคือไวรัสไม่สามารถอยู่ตัวเดี่ยวๆได้ มันต้องมีสิ่งมีชีวิตก็คือมันต้องมีสิ่งคัดหลั่ง มันต้องมีเซลล์อะค่ะ มันถึงจะอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์เนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นการติดต่อของไวรัสเนี่ยมันก็จะเป็นการติดต่อที่ไม่ได้ติดต่อจากขนาดเล็กเหมือนกับ PM 2.5 นะคะ ส่วนพบที่ไหนนะคะ พบที่ไหนเนี่ยก็คือถ้าเป็น PM 2.5 เนี่ยเราบอกแล้วเราพบได้ทั่วๆไปในอากาศเลยนะคะ ในสิ่งแวดล้อมทั้งหลายไม่ว่าจะออกไปข้างนอกบ้านตรงไหนก็แล้วแต่คุณสามารถพบได้เลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนอากาศที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศเราแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองนะคือเป็นละอองที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศเราเจอได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวที่เป็น Covid19 เราเจอได้ที่ไหน เราต้องเจอได้ในส่วนที่เป็นคนที่มีแหล่งติดเชื้อก็คือพบในคนที่มีผู้ติดเชื้อนะคะ แหล่งที่มีแหล่งแพร่กระจายเชื้อ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแหล่งแพร่กระจายเชื้อ ก็จะไม่มี Covid19 อย่างเช่นที่เราบอกค่ะว่าเราเป็นศูนย์มาตั้งหลายเดือนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออันนั้นเราไม่มีแหล่งแพร่เชื้อโรค แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเรามีแหล่งแพร่เชื้อโรคเข้ามาปุ๊บเราก็จะพบ Covid19 ได้ทันทีนะคะ ทีนี้ถามว่าสาเหตุที่เกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้าเป็น PM 2.5 นะคะ สาเหตุที่เกิดเราก็จะเจอกันบ่อยๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของภาวะมลภาวะ ทั้งจากการจราจรนะคะ ฝุ่นควันรถ หรือว่าการเผานะคะ เผาขยะแล้วมีควันมีไฟมีละอองเล็กๆนะคะ การเผาป่า หรือว่าการทำก่อสร้างนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดฝุ่นละอองมากขึ้น หรือว่ากระทั่งในตัวที่เป็นอย่างเช่น บรรยากาศที่มันเปลี่ยนไปอย่างเช่นหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวเนี่ยอาจจะเจอว่า บรรยากาศมันปิด นะคะมันมีความชื้นในอากาศเนี่ยลดลง แต่ว่าฝุ่นควันเนี่ยมันจะมากขึ้นนะคะมันจะไม่เหมือนหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยพอมันมีน้ำเข้ามามีความชื้นเข้ามาหรือมีลมที่พัดแรงมากขึ้นมันก็จะทำให้ฝุ่นพวกนี้กระจายตัวไป ได้เร็วนะคะมันก็จะทำให้เกิดมลภาวะเนี่ยน้อยลงแต่ในส่วนของ โคโรนาไวรัสเนี่ยค่ะสาเหตุ นะคะของมันก็คือการที่คนที่เป็นโรคนี้นะคะแล้ว มีการแพร่กระจายเชื้อโดยการไอจามนะคะแล้วก็มีละอองน้ำมูกน้ำลายซึ่งมีเชื้อโรคอยู่เนี่ย แล้วเราไปสัมผัสเขานะคะเราไปสัมผัสอย่างเช่นเราไออย่างเงี้ยค่ะไอปุ๊บมีเชื้อโรคอยู่ในมือแล้วปุ๊บเราได้ไปจับมือคนอื่นแล้วคนอื่นไม่รู้นะคะเราก็ไปสัมผัสเข้าตาบ้างอะไรบ้างนะคะซึ่งถามว่า ถ้าเรากลัวกันมากๆเลยเราบอกว่าจับมือคนที่เป็นไข้ที่เป็นโควิดเลยเนี่ยเราติดไหมจริงๆไม่ติดนะคะ หรือว่า อย่างที่เมื่อก่อนค่ะเรากลัวว่าคนไข้มาไอจามใส่หน้าเราเต็มที่เลยเนี่ยเราติดไหม ถามว่ามันต้องดูก่อนว่ามันมีทางเข้าไหมอย่างเช่นไอปุ๊บเข้าตาเลยอันนี้ก็มีโอกาสสูงนะคะไอปุ๊บเข้าจมูกเลยไอปุ๊บเข้าปากเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงแต่ถ้าเกิดว่า เราบอกว่า วันนั้นบังเอิญเราเนี่ยใส่แว่นตา ใส่แมสอยู่ กระเด็นมาโดนตรงแก้มนะคะเราไปถึงเราไปล้างหน้าถามว่าโอกาสในการติดไหมโอกาสในการติดมันก็อาจจะลดลงนะคะเราล้างมืออย่างเช่นเราวันนี้เราไปจับมาแล้วมี เชื้อโควิดติดมือมาด้วยแต่ถามว่าวันนั้นเราไม่ได้สัมผัสอะไรเลยอย่างเช่นไม่ได้ไป แคะตาแคะจมูกหรือเข้าปากหยิบของรับประทานนะคะเราไปถึงเราไปล้างมือเลยโอกาสในการเสี่ยงต่อการติดเชื้อมันก็ลดลงนะคะทีนี้ต่อไปเรามาพูดกันถึงอาการที่เกิดขึ้นนะคะมีอะไรได้บ้าง อาการที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งสองอย่างเนี่ยอาการที่พบก็จะเป็นเรื่องของทางเดินหายใจนะคะเพราะฉะนั้นที่เหมือนกันก็คืออาการของทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นตัวทางเดินหายใจเองนะคะก็จะเจอว่า เริ่มแรกเลยถ้าเป็นตัว PM 2.5 นะคะก็มีตั้งแต่ฝุ่นควันที่เข้าไปนะคะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะมีไอจามมีน้ำมูกไหล หรือว่าถ้ารุนแรงมากๆก็อาจจะเป็นแบบว่ามีเลือดออกหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะจากช่องทางเดินหายใจนะคะ ส่วนตัวที่เป็น Covid19 ที่เราเจอการอาการที่สำคัญของเขาก็คือ ก็มีตั้งแต่มีไข้นะคะมีไข้ไอมีอาการทางการติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะทั้งหมดเลย ถ้ารุนแรงก็คือลงไปที่ปอดนะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดถึงความรุนแรงอีกทีนึงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะอาการและ ทีนี้มาพูดถึงความรุนแรงของทั้งสองอย่างนะคะ พอมันลงไปที่ปอดใช่ไหมคะ พอมันลงไปที่ปอดเนี่ยที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือ มันจะทำให้ตัว ปอดเองอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็น PM 2.5 ใช่ไหมคะมันลงไปที่ปอด ลึกไปที่เนื้อปอดปุ๊บ มันทำให้ปอดเกิดระคายเคืองอาจจะทำให้เกิดโรคปอดเรื้อรังปอดอักเสบได้เพราะตัวมันเองค่ะอนุภาคเล็กๆเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยอาจจะพาเอาตัวอื่นไปด้วยอย่างเช่นพาเอาพวกแบคทีเรีย นะคะหรือว่าไวรัสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันมาแต่ว่าไวรัสเองเนี่ยถ้ามันไม่ได้ไอจามใกล้ๆมันจะไม่สามารถลอยอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก สิ่งแปลกปลอมสิ่งสกปรกอื่นซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบคทีเรียมากกว่าเข้ามาในปอดทำให้เกิดความรุนแรงนะคะซึ่งถามว่ารุนแรงอันตรายแล้วเรื้อรังแล้วมีโอกาสเกิด ถึงเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ได้ไหมก็มีโอกาสได้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือตรงนี้เองอะค่ะความรุนแรงของโรคเนี่ยมันบอกไม่ได้ในแต่ละคนเหมือนคนเป็นภูมิแพ้ค่ะ บางคนแพ้แค่ไอจามแค่นิดหน่อยบางคนนี่เป็นมากถึงขนาดขั้นช็อกก็มี นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ อันตรายเราก็คิดว่าเราก็กลัวในส่วนนี้นะคะที่เป็นอาการของโรคก็รุนแรงเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ในส่วนของ Covid19 ถามว่า Covid19 เองเนี่ยค่ะ ความรุนแรงของมันมีไหมก็มีตั้งแต่ ไม่แสดงอาการเลยนะคะจนเริ่มมีอาการเช่นมีการ ไอจามนะคะซึ่งตรงนี้เองนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าเราเจอว่าคนไข้ที่ปอดไม่ดีแล้วเอ๊ะทำไมปอดถูกทำลายไปแล้วปอดขาวจริงๆเนื้อปอดอะไรยังอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าการทำงานหรือประสิทธิภาพการทำงานปอดมันหายไปเมื่อทำให้ปอดเป็นสีขาวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอว่าคนไข้เนี่ย ติดเชื้อไปแล้วนะคะเราบอกว่า3วันเรามา ตรวจ สวอปเชื้ออีกทีนึงไม่เจอเชื้อแล้วไวรัส แต่ถามว่าช่วงที่ไม่เจอเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยคนไข้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจใส่เครื่องช่วยหายใจ มันจะทำให้คนไข้เนี่ยค่ะเกิดการติดเชื้อปอดอักเสบได้เพราะปกติคนไข้ที่เกิดการติดเชื้อปอดอักเสบได้นะคะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียซะเป็นส่วนใหญ่ ยิ่งนอนโรงพยาบาลนะคะยิ่งใช้เครื่องช่วยหายใจ ก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เราพูดกันไปเรื่องของภูมิแพ้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีเรื่องของภูมิแพ้ใน EP ถัดไปว่าแล้วเราจะมีเรื่องของการป้องกันภูมิแพ้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าในส่วนนี้ เวลาที่เชื้อมันเข้าไปในปอดแล้วเนี่ยคนไข้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงแล้วก็มีโอกาสในการที่จะเสียชีวิตได้เหมือนกันจากการที่ โรคมัน ลุกลามนะคะแล้วก็ เข้าไปในส่วนปอดอักเสบแล้วปอดอักเสบแล้วเนี่ยค่ะเป็น เรียกว่าเกิดsecondary infection ได้ก็คือเป็นการติดเชื้อ รอบ2นะคะหมายถึงว่าติดเชื้อ ปฐมภูมิทุติยภูมิแบบนี้นะคะก็คือจะเจอว่าเวลาที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ทางเดิน ทางเลือดนะคะก็คือมีการแลกเปลี่ยนก๊าซที่ปอดก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบเลือดนะคะซึ่งเราก็จะได้ยินบ่อยๆเลยติดเชื้อในกระแสเลือดติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งเริ่มต้นเองเนี่ยอาจจะไม่ติดเชื้อในกระแสเลือดเลยนะคะแต่เราติดจากปอดอักเสบก่อนแล้วตัวเชื้อเนี่ยค่ะมันแพร่จากการที่มันแลกเปลี่ยน หมุนเวียนเลือดกันจากปอดแล้วก็หมุนเวียนไปทั่วร่างกายเพราะเราต้องใช้ออกซิเจนเหมือนกับรับออกซิเจนเข้ามาตัวนี้นะคะ มันก็จะไหลเวียนไปทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นก็คือ เชื้อโรคมันก็ไปกับตัวเลือดด้วยก็ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถามว่า ใครร้ายกว่ากัน อันนี้ลองคิดดูนะคะว่าใครร้ายกว่ากันหนึ่งก็คือความรุนแรงของโรค ถ้ามันดำเนินของโรคไปแล้ว มีความรุนแรงคล้ายๆกัน แล้วก็อาจจะเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่เสียชีวิตก็หนึ่งก็คืออาจจะเกิดการ รำคาญ เกิดการระคายเคืองอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือความรุนแรงและก็เรื่องของการป้องกันเนี่ยนะคะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะว่า หนึ่งก็คือ เราเลือกว่าอย่างสมมุติว่าโควิดเนี่ยค่ะ เรารู้แล้วว่าตรงนี้มีโควิด ถูกไหมคะ เราไม่ไป ตรงนี้เพราะเรารู้แล้วตรงนี้มีแหล่งโควิด หรือว่าเราไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดเราไปแล้วจะไปเจอหรือเปล่า เราจะยังไงหรือเปล่า ฉันกักตัวอยู่กับบ้าน นะคะ เก็บตัวอยู่กับบ้าน เก็บตัวอยู่กับบ้านเนี่ยถามว่าโอกาสในการที่มันจะติดเชื้อมันก็ไม่มีนะคะ เราอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นก็คือเราทำสิ่งแวดล้อมให้สะอาด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีโอกาสในการติดเชื้อ นะคะ แต่ในส่วนของ PM 2.5 เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เรากลัวก็คือหนึ่งก็คือเวลาที่เราอยู่บ้าน เราก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยง PM 2.5 ได้ถูกไหมคะ ถ้าบ้านเราเนี่ยคงไม่มีใครอยู่ในบ้านแล้วอยู่ในกล่องแบบไม่ต้องการรับอากาศเข้ามาด้านนอกนะคะ ยังไงก็ต้องเปิดรับอากาศเข้ามาด้านนอก หรือถ้าจะให้ป้องกันอย่างมากที่สุดเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะมีเรื่องของการป้องกันด้วย การใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะ ในส่วนของตัว โคโรนาไวรัสเองเนี่ยถามว่าใช้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยช่วยได้ไหม มันก็อาจจะช่วยได้นะคะ ในส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือมันกำจัดวงได้ อย่างเช่น ถ้าเราใส่อุปกรณ์ป้องกัน อย่างเช่นใส่แมสใส่ ล้างมืออะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่ง แต่ในส่วนของ PM 2.5 เนี่ย ถามว่ามันป้องกันได้ยากในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า เราเอา ตัวนี้ค่ะ มันมีเชื้อโรคอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราต้องการจะล้างทำความสะอาด เราเอามาฉีดพ่นบ้านพ่นได้นะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยไปพ่นละอองอยู่ทั่ว บรรยากาศในโลกได้ เพราะฉะนั้นความรุนแรงหรือว่าโอกาส เรียกว่าโอกาสดีกว่านะคะ โอกาสในการที่มันจะทำให้เกิด อันตรายจาก PM 2.5 เนี่ยมันมีโอกาสเกิดได้มากกว่า และป้องกันได้ค่อนข้างจะยากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือความรุนแรงของโรคอะไรเนี้ย ถ้าเราเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยเรียกว่า พอๆกันนะคะ พอๆกัน แต่ PM 2.5 มันจะมีปัญหาว่ามันจะป้องกันได้ค่อนข้างยากกว่า สโคปมันกว้างกว่าเยอะนะคะ มันกว้างกว่าที่เราจะป้องกันในตัว Covid19 กว่าเยอะ ถึงแม้เราบอกว่าเราจะต้องแบบว่าการ์ดไม่ตก นะคะ ร่วมมือร่วมใจกัน บรรยากาศในที่มี PM 2.5 มันก็ไม่ได้ลดลงอยู่ดีนะคะ ยกเว้นว่าเราจะต้องแบบว่า หยุดการก่อสร้าง ไม่ต้องมีการใช้รถยนต์พาหนะ ไม่มีการสร้างฝุ่นอะไร ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ยากอยู่แล้วนะคะ ส่วนนั้นแต่ว่าอย่างตอนที่เราปิดเมืองอะค่ะ เพื่อป้องกันโคโรนาไวรัสเนี่ยมันก็ใช้ได้ผลเลย เพราะว่าคนไม่ได้เดินทางไม่ได้เจอพบปะกัน เพราะฉะนั้นการติดต่อโรคอะไรประมาณนี้มันก็ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสาเหตุเหมือนที่เราพูดกันในหัวข้อไลฟ์นะคะว่า แล้วใครมันร้ายกว่ากันนะคะ อย่างคนนี้อาจจะเป็นทหาร โควิดอาจจะเป็นทหารที่เข้าไปรู้ว่าเป็นทหารคนนี้แหละแต่ว่า พอเป็น PM 2.5 เนี่ยมันมาเป็นเหมือนกองโจรกองกำลังเยอะแยะเลยเนี่ยค่ะเราไม่สามารถที่จะป้องกันมันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เราก็เปรียบเทียบให้ทีนี้ เราก็มาดูว่าแล้วเวลาที่เราทำค่ะอุปกรณ์ป้องกันของเรานะคะมีอะไรบ้างที่ส่วนใหญ่ที่เราใช้นะคะเรามาดูอุปกรณ์ป้องกันนะคะอันนี้จะเป็นการแถมให้ท้ายนะคะว่าเราเลือกของเนี่ยจะเลือกยังไงนะคะ ตอนนี้ที่เราเจอส่วนใหญ่เลยก็คือ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือเราใช้ตัวแมสผ้ากันนะคะแมสผ้ามีตั้งหลายแบบนะคะมีทั้งแบบกันน้ำไม่กันน้ำมีประเภทแบบ anti bacteria anti virus อะไรก็แล้วแต่นะคะถามว่านี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะใช้แล้วซักทุกวันนะคะไม่ใช่แบบใช้ไปที 4-5 วันแล้วซักทีหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะคะมันก็จะเป็นตัวช่วยเราว่าถึงแม้แมสที่จะมี anti bacteria หรือ anti virus อะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงเราก็ต้องซักทำความสะอาดนะคะ ในกรณีที่เราบอกว่าซักทำความสะอาดแล้ว เราซักไม่ได้ใช้วิธีการพ่นแอลกอฮอล์ ข้างบนหน้ากากนี้ได้ไหม แอลกอฮอล์ไม่ได้เป็นตัวฆ่าไวรัสได้นะคะอย่าลืมแล้วที่การพ่นไปปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าบริเวณที่พ่นไปเนี่ยมันจะไปสัมผัสกับตัวที่เป็นสารคัดหลั่งหรือตัวที่เป็นเชื้อโรคจริงๆหรือเปล่ามันไม่เหมือนการซักมันเหมือนกับเราเอาผ้าเนี่ยค่ะแช่น้ำไปเวลาเราซักปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะได้ทุกอนูเลยแต่เวลาการฉีดสเปรย์นะคะมันมีโอกาสในการที่ฝอยละอองเนี่ยมันจะไม่ไปเจอกับตัวสเปรย์นี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกกันให้ดีๆนะคะยกเว้นว่าอาจจะใช้แบบ UV แต่ UV ก็อย่าลืมนะคะ UV มันใช้ได้จริง แต่ว่าคราบสกปรกที่คุณเห็นก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็คือเรากำจัดคราบสกปรกออกไปด้วยเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ส่วนอันที่2ที่เราใช้กันก็คือจะเป็นตัว Face Mask นะคะ Face Mask ตัวนี้เองนะคะเดิมทีเมื่อก่อนเราก็จะเห็นว่า จะให้คนไข้ใช้นะคะแล้วก็ในโรงพยาบาลใช้เท่านั้นนะคะส่วนใหญ่ข้างนอกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสนใจใช้ก็เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้มันมาบูมกันตอนช่วงที่มีโควิดเยอะๆเลยนะคะเราก็มาดูกันว่าหน้ากากนี้นะคะเป็นหน้ากากที่เรียกว่าหน้ากาก3ชั้น ชั้นแรกเป็นชั้นที่มันสะท้อนน้ำได้นะคะหรือกันน้ำไม่ให้เข้าไปด้านใน ชั้นที่2นะคะจะเป็นชั้นกลางเนี่ยนะคะจะเป็นตัวเหมือนแผ่น พลาสติกที่เป็นแผ่นกรองนะคะกรองเอาเชื้อโรคนะคะ ส่วนที่3ด้านในนะคะจะเห็นว่ามันเป็นแผ่นนุ่มๆเลยนะคะเพื่อสัมผัสกับหน้าเรา ตัวนี้เองนะคะมันจะช่วยให้เราเนี่ย เวลาที่สัมผัสกับหน้าปุ๊บเหมือนเวลาที่เราหายใจค่ะสังเกตไหมคะเวลาหายใจผ่านกระจก มันจะมีเป็นเหมือนไอออกมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือ ในลมหายใจเราค่ะมีทั้งความชื้นความร้อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องหายใจแล้วก็ซับกับตัวนี้ ถ้าเราใช้ด้านผิดเราไปใช้ด้านนอกเรากลัวว่าแบบเดี๋ยวน้ำจะกันเข้าหน้าเราแล้วเรามาใช้ด้านนี้นะคะอันนี้อาจจะเป็นปัญหาแล้วเพราะว่าเราอาจจะหายใจแล้วไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วน้ำก็จะไม่ซับเข้าไปตรงนี้ เราก็จะรู้สึกอึดอัดนะคะเวลาใส่แมสก็คืออย่าลืมนะคะมันจะมีตัวเขาเรียก nose wire wire ที่แปลว่าลวดนะคะจะอยู่ด้านบนเวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยค่ะ อย่าลืมว่าใส่เสร็จแล้วก็ต้องตัวนี้นะคะ รูดนะคะให้แนบเลยเพื่อมันจะไม่มีช่องอากาศเนี่ยเข้าไปข้างในได้นะคะแล้วก็เวลาใส่จะเจอหลายๆคนนะคะใส่ปุ๊บใส่แมสปุ๊บแล้วก็จะไว้ตรงคางเนี่ยค่ะแล้วก็พูด จริงๆเราไม่ได้กันตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่มีช่องเปิด เราจะกันจมูกกับปากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ใช้งานเนี่ยก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็แมสอีกประเภทหนึ่งพอดีวันนี้ไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นแมส N95 นะคะ ที่เราเจอกันบ่อยๆเลย เดิมทีเนี่ยใช้เป็นในเกรดของอุตสาหกรรม เราจะเห็นว่าเราจะเรียกกันว่าจมูกหมูอ่ะ ก็คือจะเป็นแมสกลมๆใช่ไหมคะ มีลวดอยู่ด้านบนเหมือนกัน เวลาใช้งานนะคะ ตัวนี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวมันเองนะคะ เป็น เหมือนกับกระดาษกรองนะคะ กระดาษกรอง เพราะฉะนั้นก็ขึ้นรูปมาเลย เวลาที่เราใช้งานปุ๊บ เวลาเราครอบไปปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็จะ ค่อยๆลูดให้ตัวลวดเนี่ยมันแนบกับตัวด้านบนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เราจะใช้วิธีการดึง สังเกตนะคะ ของเราเนี่ยถ้าเป็นแมสแบบ surgical mask เนี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว mask N95 มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ มันจะต้อง อ้อมลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ 2 อัน ก้าวขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองนะคะ ข้อดีของมันก็คือมันจะกรองได้ 95% เหมือนชื่อมันเลยนะคะ ซึ่งตัวมันก็จะมีทั้งตัวที่กันน้ำ กันน้ำมันนะคะ ในกรณีไหนบ้างที่กันน้ำมันอย่างเช่นในกรณีของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะกันตัวที่เป็นน้ำมันละอองน้ำมันเพราะก็ทำกับพวกสารเคมี นะคะ เวลาเราใช้งานต้องใช้ถูกด้วย เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานนะคะ ตัว mask N95 นะคะ มันจะต้องแนบสนิทกับหน้าเราแบบนี้นะคะ แล้วก็เราต้องทำ fit test ด้วยนะคะ fit test จะทำยังไง fit test ก็คือปกติเราจะใช้วิธีการว่า เราจะพ่นเอาพวกน้ำหวานนะคะ เข้าไป เช่นจะมี hood หรือมีกล่องมีห้องเนี่ยนะคะ มีกล่องอยู่ เวลาเราใส่แล้วปุ๊บเราจะ fit test ด้วยการพ่น ละอองน้ำหวานเข้าไป ถ้าเรายังสามารถ ได้รับรสน้ำหวานอยู่ แสดงว่ามันสามารถซึมเข้าไปในแมสได้ แสดงว่าแมสไม่มีประสิทธิภาพ เราอย่าไปมองแค่ว่า โอ้ฉันเห็นว่าเป็นแมส N95 ยังไงป้องกันได้แน่นอน ไม่ใช่นะคะ ถ้าเมื่อใดก็ตามเราไม่สามารถที่จะทำ fit test หรือเราใส่แมสไม่ถูกวิธี แมสอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ถึงแมสจะแพงแค่ไหนนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์ ซึ่งในปัจจุบันเราก็จะเจอว่าจะมีแมสที่ชื่อว่า KN95 เข้ามาด้วยนะคะ ทุกคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว KN95 กับ N95 มันต่างกันยังไง ซึ่ง KN95 กับ N95 เนี่ยก็คือเป็น standard ที่มันคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่ว่า มันเป็น standard ของอีกประเทศหนึ่ง นะคะ N95 ก็เป็น standard ของอเมริกาอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย KN95 มันจะเป็นเหมือนแบนๆ แล้วเราก็แบบกางออกมาปุ๊บ มันก็จะครอบ ลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะคะ ทำ fit test แล้วเนี่ย ถ้า fit test มันผ่านเนี่ย ก็แสดงว่าเราใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลย บางคนอาจจะกลัวมาก แล้วก็จะใส่ N95 ไป เพราะหนึ่งก็คือมันกันตัว PM 2.5 ได้ กันตัวไวรัสได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าเราจะใช้อากาศ ซึ่งมันมีอยู่ปริมาณแค่นี้ค่ะ รอบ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 มาร์คเท่านั้น นะคะ เราไม่ควรใช้เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใช้เกิน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราหายใจไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันใช้แค่อากาศแค่บริเวณรอบนี้เท่านั้นเองนะคะ เหมือนเรา เดิมทีเนี่ยอย่างในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเราจะให้คนไข้ ใส่คนไข้ที่เป็น TB หรือวัณโรคเนี่ยนะคะเขาจะใส่ แมสที่เป็นแมส surgical mask อย่างเงี้ยนะคะเขาใส่ไว้เพื่อให้คนไข้ใส่แบบนี้เพราะว่าคนไข้เองเนี่ยค่ะ เขามีโอกาสในการที่จะไอจามออกมาแล้วมันเป็นละอองน้ำมูกน้ำลายแล้ว TB นะคะวัณโรคเนี่ยมันก็จะ หยดนะคะพอหยดลงปุ๊บเนี่ยค่ะเวลาที่มีคนมากวาดพื้นหรือว่ามันแห้งลงหรืออะไรก็แล้วแต่เชื้อมันยังไม่ตายนะคะมันจะลอยฟุ้งในอากาศได้อันนั้นน่าสำคัญเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยกันไม่ให้คนไข้เนี่ยเอาละอองน้ำมูกน้ำลายเนี่ยออกมานะคะแต่เราไม่ให้คนไข้ใส่ N95 นะคะอย่าลืมถ้าคนไข้ใส่ N95 เมื่อไหร่เนี่ยคนไข้หายใจไม่ออกเพราะว่าปอดเขาไม่ดีอยู่แล้วก็อาจจะมีผลทำให้เขาเนี่ย หายใจแล้วแย่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะคะก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะค่ะก็คิดว่าวันนี้คงจะ สมควรแก่เวลาแล้วนะคะว่าเราได้ความรู้กันไปในส่วนนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและเรามีรางวัลนะคะอย่าลืมนะคะรางวัลมีกระเป๋าให้10ใบนะคะ10ใบใครที่กดไลค์กดแชร์เราในวันนี้นะคะแล้วก็พบกันอีกครั้งนะคะในวันพุธนะคะเราจะมีไลฟ์กันทุกพุธเว้นพุธนะคะส่วน พุธหน้านะคะก็จะเป็น คลิปนะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ใครที่อยากรู้เรื่องภูมิแพ้นะคะว่าภูมิแพ้เป็นยังไงบ้างมีกี่แบบมีกี่ประเภทแล้วเราเนี่ยเป็นภูมิแพ้แบบไหนนะคะก็มาพบกันได้ที่ EP หน้าวันพุธหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ